วันนี้มีไก่เนื้อสะโพก แกงใบยี่หร่าเผ็ดร้อนอร่อยดี วันนี้ยายจะมาทำแกงเผ็ดไก่ ใส่ใบยี่หร่า ใส่น้ำมันลงไปก่อน ใส่พริกลงไปกับน้ำมันผัดกับกะปิ ใส่กะปิหนึ่งช้อน คั่วพริก ให้เหลืองแล้วก็ค่อยใส่ไก่ ใส่น้ำนิดหน่อยก่อน ให้มัน ไม่ไหม้อ่ะ แต่ก็เติมไปเรื่อยๆ ใส่ไก่แล้วเราก็คั่วไปเรื่อยๆอะค่ะคลุกเคล้าให้มันเข้ากันก่อน ก็เติมน้ำหน่อย ใช้ไก่เนื้อสะโพกอ่ะ มันสุกง่ายเนื้อนิ่ม ไม่ต้องต้มนาน เติมน้ำตาลไปสักนิดนึง ถ้ามันเค็มเราก็ไม่ต้องใส่เกลือแล้ว อ่า เดี๋ยวยายจะลองชิมดูก่อน ก็เติมเกลือไปสักเนี่ยช้อนชาเนี่ย เพราะว่ามันไม่เค็มมาก แล้วก็ ฉีกฉีกใบมะกรูดไปสักหน่อย เพื่อความหอม ทำง่ายมากเลย แค่ทอดไข่เจียวกินสักจานไข่ต้มก็ได้ กินกับข้าวสวยร้อนๆอร่อย แล้วเราก็ใส่ใบยี่หร่าลงไปสุดท้าย ใบยี่หร่ามันจะทำให้หอมร้อน เนี่ยเห็นไหม มันก็เหมือนใบกะเพรา ใส่ทีหลังเพื่อน คลุกเคล้าแล้วก็เอาขึ้นได้เลย ลองไปทำดูได้เลยนะ ลองอร่อย อืม เสร็จแล้ว สวัสดีจ้า วันนี้ครัวน้องใหม่มาแล้วนะจ๊ะ ยายมาทำเมนูแกงคั่วไก่ใส่ใบยี่หร่า เผ็ดร้อน อร่อย ใบยี่หร่าหอม หวนชวนกินจริงๆเลย ลองทำดูกันได้เลยไม่ยากเลย ทำง่ายมากเลย แป๊บเดียวก็เสร็จ แต่ใครชอบไก่บ้านก็ใช้ไก่บ้าน แต่ยายอ่ะชอบไก่นิ่มๆ มันเคี้ยวสบายแล้วก็ทำง่ายสุกง่ายไม่ต้องเคี่ยวนาน ก็ลองมาชิมกันได้เลยนะเนี่ยว่าอร่อยแค่ไหน เนี่ยโอ้ยเนื้อมันใบยี่หร่า ถ้ายายกินมูมามก็ขอโทษด้วยนะ อืม อร่อยเผ็ด หอมใบยี่หร่ามากเลย เผ็ดด้วย ทำไม่ยากง่ายๆเนี่ย ใบยี่หร่าเนี่ยหอม เป็นสมุนไพรอ่ะ กินไม่มีอันตรายต่อร่างกายนะ ดีด้วย ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ สับตะไคร้ด้วย บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่นะคลิปหน้า วันนี้มีไก่เนื้อสะโพก แกงใบยี่หร่าเผ็ดร้อน อร่อยดี <laughs> ทำไมอ่ะ
อะไร ก็กินดิเตรงเตรง
เต่งเต่ง ชิมกันได้เลย